สยองไหม เป็นไรมาโดนอ่ะนั่งกับตามาด
ไปกินน้ำสาบานเขา
กินน้ำสาบาน
ของ คุณเนี่ยเขาเกี่ยวคุณไก่เนี่ยแหละ
อะไรไปแดกน้ำสาบานไอ้ที่มือสาบานน้ำที่อะไรเนี่ย
ก็ปรึกษาไปคนหนึ่ง ก็ เขาคือเขาทำของมนต์ดำเนี่ยคือเรารับรู้เราเห็นถ้าไปพูด ของนั้นก็จะออกฤทธิ์กับเรา
เหรอ
แล้วเขาท้าทายด้วยร้อยวัดพันวัดก็ถอนของเขาไม่ได้
โอ้ยเฮียกูดมยาดมแป๊บนึงก่อน
เขาท้าทายอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยแล้วฉันก็มาป่วยไปโรงพยาบาล แล้ว
แล้วผมจะช่วยได้ไหมเนี่ยน่ากลัวจัง
ไปโรงพยาบาลก็ ไปหาสาเหตุก็ไม่เจอ
อ่ะจ้ะจ้ะมา ดมพัดดมก่อนกู เอามานี่หลับตาโอ้ยปีศาจนี่กระบองลั่น โอ้ยกระบองลั่นแล้วไอ้เหี้ย ถือไว้ก่อน
ยังไม่ทันอะไรเลยจะบอกดิ้นแล้ว
หลับตาห้ามลืมนะหลับตานะ ออกมาปีศาจ ปีศาจ ปีศาจ ปีศาจกระบองลั่นปีศาจลางไม่ดีไอ้เหี้ยปีศาจ ปีศาจออกมาออกมา ออกมา ออกมาไอ้ผี มึงจะไปไม่ไป เหรอปีศาจ กระบองกูลั่นเห็นไหม ออกไป ไปไม่ไป มึงกินร่างคนแก่ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะมากินกูดีกว่า เอาไหม ร้องดังๆดังอีก ดัง ดังอีก ให้กูมีฤทธิ์และมีแรง ปีศาจ ให้กูมีฤทธิ์และมีแรง เอาอีก ร้องให้ข้างล่างเขาได้ยิน ร้องมา ร้องมา ออกมาดังดัง ดังดัง ดังดั ดัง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 เอาตาม แม่ เดี๋ยวนี้เขาซาดิส โอ้โหเขาเริ่มซาดิส
โอ้ยไปแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ สุดจริง เอ้าสุดยอด แม่เขาเก่งเว้ย เขาร่ำเรียนวิชานี้มาจากไหน หลุดเลย เดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆลุก
เริ่มพัฒนา
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาข่าวหล่อเลยเดี๋ยวนี้ไม่หอนแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ เอ้าตาค้างเลยเจ๊ ตกใจลุกนะ
เรายักษ์เริ่มพัฒนาขึ้นแล้วได้แต่สตินั่นหรอ
กูบอกแล้วกระบองกูลั่นโทษที ไปนะอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์นะ เอาสักมา ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ เตรียมตัวมาโดนตีเลย
ใจเย็น
โอเคท่านี้เลย แม่ เอามา ยักษ์เป็นไง สุดยอดนะเดี๋ยวกูปลุกกูบ้าง ปลุกหน่อยดิ กูปลุกเองก่อน เอา